Welcome back ค่ะทุกคน วันนี้เรากลับมา 99 คืนในป่าอีกแล้ว หยุดเล่นไปเป็นเดือนเลยนะ แล้วก็กลับมาอีกทีก็คืออัปเดตคริสต์มาสนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ มีลูกเล่นลูกใจเยอะขึ้น อ่ะ มาเข้าประเด็นเลยนะคะ สัปดาห์แรกของธันวาคมมันก็คือเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสใช่ไหม ก็จะเป็นเรื่องราวของเอลฟ์นะ เอลฟ์ 4 คนในป่าแม้ที่เขาจะต้องไปทำอะไรสักอย่าง ก็คงจะต้องไปตัดตกแต่งต้นคริสต์มาสนะ อ่ะ มาโผล่ในป่าแบบนี้กับไม่มีอาวุธเลยนะ มีแต่เครื่องมือแล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อคะ เหลียวซ้ายเหลียวขวาแล้วยังไงฮะ ก็ปรากฏเจ้ากวางน้อยในป่าใหญ่ <laughs> กวางน้อยไหม ก็กวางผู้เกรี้ยวกราดดุดันนะคะ กลับมาอีกครั้งนะ เห็นเหมือนก่อนหน้านั้นเป็นกวางเจ็บใช่ไหม ตอนนี้กลายเป็นกวางที่เกรี้ยวกราดทำลายเอลฟ์นะคะ ไม่ใช่แค่ทำร้ายเราและเด็กๆและทำร้ายเอลฟ์ด้วยนะคะ ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของผู้เล่นที่จะต้องไปช่วยเอลฟ์เพราะว่า the elf need help ไง นั่นก็คือ story ของการอัปเดต week แรกของธันวาคมมา มีแคนดี้ที่สามารถแลกของได้ก็ตาม step ของ 99 คืนในป่า เราไปเริ่มเล่นกันเลยนะ สำหรับคลิปนี้เราจะสรุปแบบสั้นๆ ไม่ได้เล่นแบบเป็นร้อยกว่าวัน ไม่ได้อยู่เป็นพันวันนะทุกคน แค่จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะคะ หน้าตาของ map ที่อัปเดตเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เข้ามาสิ่งแรกที่เห็นเลยก็คือ ตอนนี้มีหิมะทั่วทั้ง map นะ แต่เราสามารถไปไหนมาไหน ไปไหนมาไหน เอ้ย อะไร ฉันกำลังพูดอะไรอยู่ คือแต่เราสามารถไปไหนมาไหนได้โดยไม่แข็งนะทุกคน แล้วก็จะมีกระสอบยักษ์ตรงนี้ให้เราซื้อของ เราก็จะสามารถซื้อของพวกนี้เอาไปช่วยเอลนะ พวกนี้สามารถไปซื้อแล้วไปช่วยเอลได้นะ อื่นๆก็เหมือนเดิมนะ วิธีการเล่นเหมือนเดิมก็คือตัดไม้เนาะ เอาไม้ไปใส่ไฟเนาะ เอาไม้ไปใส่กองไฟ เป็นเชื้อเพลิง ขยายแมปนะ แล้วก็หาเท้ากระต่ายล่าสัตว์อะไรเงี้ย คือเหมือนเดิม แต่ว่ากระต่ายเปลี่ยนเป็นสีขาว ก็นะ ถ้า เอ้ย กระต่ายเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีน้ำตาล ฉันก็งงๆอะไรสักอย่าง คือแบบว่าเสียงก็จะดูเหนื่อยๆด้วยใช่ไหม ใช่ เพราะว่าช่วงชีวิตช่วงนี้คือเหนื่อยมากๆนะ มีหลายอย่างเกิดขึ้นในชีวิตจนแบบว่าปรับตัวแทบจะไม่ทันก็เลยหายไปเป็นเดือนเองนะ แต่ก็คือพยายามรวบรวม ชีวิตเศษเสี้ยวชีวิตตัวเองแล้วก็กลับมานะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ พอแล้วไม่ดราม่า พาไปดูบรรยากาศต่อ คือมันก็จะเป็นเวอร์ชั่นของคริสต์มาส มีกล่องของขวัญนะ ให้เราได้ไปแบบเปิดนะ ตามสไตล์ 99 คืนในป่านะ เขาแจกเยอะ ไอ้ที่ map เนี้ยคนยังเล่นต่อเนื่องแม้จะมี map ใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วว่าเขาแจกใน map ค่อนข้างเยอะ เขามีอะไรมาเซอร์ไพรส์คนดู คนเล่นค่อนข้างเยอะนะ มันก็เลยทำให้คนเนี่ย มันก็มีทั้งคนที่เลิกเล่นก็จริง แต่ว่าคนที่ยังคงอยู่อ่ะ ก็เยอะอยู่พอสมควร แล้วตรงเนี้ยจะเป็นเวิร์กหิมะที่เราจะต้องไปซื้อรองเท้าก่อน เพราะไม่มีรองเท้ามันก็จะเข้าไปแล้วจะล้มนะ เราก็เลยยังไม่เข้านั่นเองนะ มันก็ต้องฟาร์มเงินก่อนนะเนาะ เพื่อที่จะไปซื้อของที่จะไปเป็นอุปกรณ์การช่วยเหลือเอลฟ์ ถ้าถามว่าฟาร์มเงินที่ไหนดีที่สุดนะ ก็คือไปสู้กับพวกลัทธินะคะ แล้วก็ไปหาธนาคารกิงกรอด คือไปหาธนาคารเฉยๆนะธนาคารกิงกรอดนั้นแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ แต่ก็คือใน map เนี้ยมันจะมีธนาคารอยู่ ต้องไป วิ่งตามหากันนะ ในธนาคารมันก็จะมีเงินใช่ไหมนั่นแหละ ตรงนั้นก็คือฟาร์มเงินได้ดีเหมือนกัน หรือใครเป็นสายบูก็คือเข้าไปบุกเข้าไปสู้เลย อันนั้นก็ได้เงินเหมือนกันเนาะ รอบนี้เราก็ยังเข้ามาในฐานะผู้ปกป้องฐาน ซึ่งก็จะมีหนามแบบนี้นะคะ มาให้เรานะวางป้องกันฐานของเรา ก็คือไม่ว่าจะเล่นกี่รอบส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ปกป้องฐานนี้แหละอ่ะแล้วนี่ก็คือเอลฟ์คนที่หนึ่งที่เราเจอนะคะ ก็คือนอนอยู่กลาง แอ่งน้ำแข็งเห็นไหมถ้าเราไม่มีรองเท้าสเก็ตเราจะล้มตึงแบบนี้นะคะ ล้มอยู่แบบนี้ ใครจะมานะมานีวิ่งล้มวิ่งล้มวิ่งล้มไปช่วยก็ได้ แต่สำหรับเราก็คือเดี๋ยวขอรอรองเท้าสเก็ตแต่ก็คือยังไม่มีเงินนะคะ ต้องไปฟาร์มเงินก่อนอ่ะเดี๋ยวก็รอพวกลัทธิมาแล้วเดี๋ยวค่อยฟาร์มเงินนะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเหมือนเบลล่าซาซ่าเขาเป็นสายบูนะคะ เขาน่าจะบูจนได้เงินแล้วแหละ แต่เราก็คืออยากจะออกไปทีเดียวนะคะ ก็คือหาเอลฟ์อีกคนหนึ่งให้เจอ เอลฟ์เนี่ยจะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยิ่งเราเล่นเนี่ยเขาก็จะยิ่งปรากฏตัวนะคะ ปรากฏตัวทีละ2ทีละ3นะคะ แต่มันจะมีหลากหลายแบบ ก็คือแบบที่ติดอยู่ในกลางแอ่งน้ำแข็งนะ แบบที่ติดอยู่บนต้นไม้ แบบที่ติดอยู่แบบในหิมะที่เราต้องไปขุดเขาขึ้นมานะ แต่ณตอนนี้เราเจอแต่นอนอยู่กลางแอ่งหิมะ เจอแล้ว2คนนะคะ แต่เป็นนอนอยู่กลางแอ่งหิมะทั้งคู่ ก็คืออยากเจอคนบนต้นไม้อีกคนหนึ่ง เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าเราจะช่วยเอลฟ์ในสไตล์ต่างๆเนี่ยแบบไหน แต่ก็คือยังหาไม่เจอก็เลยยังไม่ไปนะ ตัดภาพมาวันที่7คือเจอแล้วนะคะ แล้วก็เบลล่าซาซ่ามีรองเท้าแล้ว แต่เรายังไม่มีก็อย่างที่บอกเราอยู่แต่ฐานอะเรายังฟาร์มเงินได้ไม่เยอะนะ แต่เบลล่าซาซ่าเขาได้แล้วก็เลยเดี๋ยวจะพามาดูว่าอันแรกเล่นยังไง แต่เดี๋ยวขอจัดการหมาก่อน มี FC วิ่งตามมานะคะ นี่นะเขาก็จะสไลด์ไปแบบนี้เลย เอาเลย สไลด์กลับมาช่วยนะคะ นี่กลับมาช่วยน้องเอลนะคะ ดุกดิกดุกดิกอยู่นั่น2คนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมว่าเขาช่วย พอเขาช่วยเสร็จแล้วเนี่ยเอลก็จะลุกเดินออกมา แต่ใน feel ของเราเราจะไม่เห็นเอลเดินเห็นไหมเราจะเห็นเอลนอนอยู่เฉยๆเหมือนเดิมแต่เดี๋ยวเอลจะหายไปเพราะว่าถือว่าช่วยแล้วนี่เห็นไหมช่วยแล้วเปิดกล่องออกมาเก็บของนะคะ มันก็คือยิ่งเราช่วยเอลได้เยอะนะคะ เราก็จะได้ของ drop ที่มันค่อนข้างดีนั่นเอง และก็มีอีกคนหนึ่งค่ะ จะเป็นเอลที่ติดอยู่บนต้นไม้แบบนี้นะคะ เราก็จะต้องเอาบันไดมาวางนะคะ เพื่อให้น้องเนี่ยเดินลงมาได้วางฉึบไปแบบนี้ และพบว่าดิฉันตาเหค่ะ ดิฉันวางไม่ตรง แต่ไม่เป็นไรไม่เกินความสามารถเอลสามารถลงได้แม้บันไดมันจะเอียงไปบ้างก็ตามนะ อุตส่าห์มาช่วยแล้ว เธอก็ พยายามออกมาหน่อยเถอะแล้วตอนนี้คือฉันเกิดอะไรขึ้น ฉันจะยิงหมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อ คือฉันไปยืนในตำแหน่งของกล่องของขวัญนะคะ มันก็เลยทำให้ฉันเข้าไปอยู่ในกล่องของขวัญ เปิดออกมามันก็เลยแทนฉันออกมาพร้อมกับของขวัญนะคะ แต่จริงๆแล้วคือฉันไปยืนอยู่ตรงนั้นพอดีนะคะอ่ะก็เห็นไหมเมื่อกี้เหมือนจะ drop เป็นอาวุธนะคะ เป็นลูกดอกพิษนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยเอลไปเรื่อยๆเนี่ย ในกล่องของขวัญที่เอล drop มาให้เนี่ย มันก็จะเป็นพวกอาวุธแบบในแบบต่างๆนะ ปืนเลเซอร์ใหญ่ ปืนเลเซอร์แบบเล็ก ปืนลูกซองนะคะ หรือว่าหอกพิษ หรือแบบอาวุธอื่นๆนะคะ มีโอกาส drop ได้บางอย่างที่ไม่ใช่ rare item เช่นกัน แต่ถ้าเธอมากับดวง เธอก็จะได้อะไรที่มันเป็น rare item นั่นเอง มัวตามหาเอลนะ เปิด map ล่าเนื้อจนลืมไปเลย ลืมอะไรฮะ ลืมช่วยเด็กนะคะ ก็เลยมาแวะช่วยสักหน่อยนะคะ ไม่ใช่อะไรมีปืนแล้วไง มีปืนแล้วแล้วห้าวได้นะคะ แล้วไอ้ปืนเนี้ยปืนลูกซองหรือปืนไรเฟิลวะ ปืนยาวเนี่ยเราว่ามันยิงดีนะคะ 2 นัดก็คือหมาป่าตาแดงก็คือตุยแล้วนะคะ หมาป่าอัลฟาเนาะ ก็คือมันแรงดีนั่นเองนะปืนมันก็แรงไปตามเลเวลแหละ ถ้าเป็นลูกซองก็จะแรงขึ้นนะเลเซอร์ก็แรงขึ้นไปอีก แต่ว่าเราว่าแค่อันเนี้ยมันก็โอเคแล้ว แต่ข้อเสียก็คือมัน reload นานนิดนึง ช่วงแรกๆเนี่ยเรารู้สึกว่ากวางมันไม่ได้ดุเท่าไหร่นะ ถึงมันวิ่งตามมันก็ไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้น ก็เลยไม่ค่อยกลัวแบบว่าถึงเย็นแล้วมืดแล้ว ฉันก็ยังแบบชิลๆอยู่ข้างนอกได้ แต่ข้อควรรู้ข้อหนึ่งที่อยากจะบอกเลยนะ รู้สึกว่าพอแบบหิมะมันเต็มพื้นที่อย่างเงี้ย รู้สึกเหมือนวิ่งช้าลงนะคะ รู้สึกได้เลยว่าช้าลงอ่ะ และนี่ก็คือเอลอีกคนนึงนะ ที่นอนอยู่กลางแอ่งหิมะ นี่เราก็สไลด์มาช่วยแบบนี้นะ เห็นไหม เขาก็พอเราอะไรวะ พอเราช่วยเขาเสร็จ เขาก็จะเดินออกไปแบบนี้ แล้วก็ให้เป็นของขวัญออกมาแบบนี้ เราก็มาเปิดแล้วได้อะไรคะ แด้ เห็นไหม ได้ปืนเลเซอร์แบบใหญ่นะคะ ซึ่งมันยิงแล้วมันก็โหลดนานเป็นชาติเลยนะ แต่ถามว่าถ้าสู้กับพวกลัทธิก็โอเคแหละ มาพร้อมๆกันแล้วยิงปุ้งเดียวไป มันก็ช็อตคนข้างๆได้ด้วยใช่ปะล่ะ แต่มันไม่โอเคกับการที่เราจะไปแบบกับคนแบบเราอ่ะ คนที่ยิงไม่แม่นแบบเราอ่ะ พอมันพลาดแล้วอ่ะ มันต้อง reload นานนึกออกไหม ก็เลยแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อยากได้แบบปืนเลเซอร์อันเล็กมากกว่านะคะ ส่วนอันนี้เบลล่าซ่าบอกว่ามีกล่องที่เรายังไม่ได้เปิด เพราะว่าเขาเนี่ยเข้าไปช่วยเอลมาให้แล้วนะ แล้วเราต้องมาเปิดด้วยนะคะ เปิดกล่องของขวัญอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามีหมาป่าอยู่เยอะนะคะ อ่ะ ตัดภาพมาเลยละกันนี่นะคะ เราก็จะ ลื่นในอะไรวะ คือเป็นอะไรสมองเป็นอะไรไปเราไม่รู้นะคะ ทุกคน คือเราก็จะ โลดแล่นอยู่บนท่ามกลางหิมะนะคะ เล่นสเก็ตบนหิมะนะคะ ใครจะเล่นสเก็ตแบบ มันสามารถเล่นได้ด้วยนะ นี่ไง นี่ไง นี่เห็นไหม นี่ฮะ จริงๆแล้วมันมีด่านแบบว่าด่านที่เราจะต้องไปคล้ายๆเหมือน obby อ่ะ คือเล่นสเก็ตแบบนี้แหละ ผ่านด่านต่างๆ ผ่าน สิ่งกีดขวางต่างๆนะคะ แล้วเราก็จะได้รางวัล แต่ว่าเราอ่ะไม่ค่อยถนัดสาย obby อะไรแบบนี้นะ สายแบบจุกหลบอะไรเงี้ยก็ไม่ถนัดเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้กำลังหิวนะ ฉันต้องกินแล้วนะคะ จังหวะนี้เนื้อสดก็กินค่ะทุกคน เอามากินก่อนนะคะ เนื้อสดๆฉันก็กินได้นะ เพราะฉันจะอยากได้กระสุนเพิ่ม ก็เลยกินเนื้อสดประทังชีวิตไปก่อน เสร็จแล้วเบลล่าก็บอกนี่ไง เอาเนื้อสดมาเสิร์ฟ ฉันบอกว่าแกจะพามันมาทำไมหมาป่าตาแดงเนี่ยไม่ต้องเอามานะคะ หลังจากนั้นฉันก็นึกได้ว่าเฮ้ยวันนี้มีคนมาบุก อุ้ยน้องกวาง ฉันบอกไม่ถูกเลยว่าจะโหดหรือน่ารักดีนะคะ น้องมีมาพร้อมกับไฟหลากหลายสีสันบนหัวน้องนะคะ และอย่างที่บอกด้วยความที่ว่าเราเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์ฐานนะคะ หรือผู้ปกป้องฐาน เพราะฉะนั้นฐานของเรามันค่อนข้างปลอดภัยแล้ว ก็เข้ามาถึงปุ๊บก็คือชิลๆได้เลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ อยากทำอะไรในนี้ก็ทำนะคะ ส่วนพวกลัทธิก็คือขอแค่มันไม่โดดข้ามรั้วมาเป็นพอนะคะ ถ้ามันเข้าตามตอกออกทางประตูเนี่ยก็คือปลอดภัยแน่นอนเห็นไหม ไม่มีใครฝ่า รั้วลวดหนามของเราเข้ามาได้นะ รั้วไม้หนามของเราเข้าไม่ได้ ทุกอย่างก็จบแล้ว นะคะ และเราก็เจอเอลอีกคนนึงแล้วนะคะ เราจะตัดภาพไปแบบนี้เลยนะ ให้ดูนะ แล้วก็ไม่รู้ทำไมครั้งนี้เจอแต่แบบนอนอยู่ใน แอ่งน้ำแข็งซะมากกว่านะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลากหลายแบบมากๆนะ จะเจอแค่อยู่บนลานน้ำแข็งแบบนี้นะ อ้าว น้องๆโตโต้ น้องหนูหลบหน่อยสิลูก อ่ะ ช่างก่อนแล้วกัน มาเปิดกล่องก่อน แล้วกบมันเป็นอะไรเนี่ย ต้องการอาหารตลอดเวลา และจริงๆมันไม่ใช่กบด้วยนะ มันคือกวางนะ อ่ะ แล้วเราก็เดี๋ยวเก็บของก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับนะคะ ใครหยุดเล่นไปนานแล้วเนี่ยจะบอกว่ามันอัปเดตมาแบบมีอะไรน่าสนใจเยอะมากนะ มันจับสัตว์ได้แล้วด้วยนะคะ จับสัตว์ที่แบบจับได้ทุกอย่างเลยนะ กระต่ายแมงป่อง กบก็จับได้นะทุกคน แมมมอสใช่ไหม อะไรเงี้ย หมาป่าในแบบต่างๆ ใช่ไหม หมี อะไรเงี้ย คือจับได้หมดเลยนะ ใครที่พลาดไปตั้งแต่สมัยอัปเดตต่อก่อนหน้านู้นหลายเดือนที่แล้ว ก็คือจะบอกว่ามันจับสัตว์ได้แล้วนะ บางคนเนี่ยฉันนึกว่าสวนสัตว์นะคะ คือจับแบบ จริงจังมากๆนะ แล้วลองคิดดูนะ ถ้ามาเล่น5คนมันจับครบทุกคนเงี้ย โอ้โห เป็นฝูงนะทุกคน นี่เราก็มีอยู่2ตัวนะคะ ก็คือตัวหนึ่งชื่อชาดำนะ เพราะว่าน้องเขาเป็นสีดำ ส่วนอีกตัวหนึ่งมันออกสีน้ำตาลน้ำตาล เราก็เลยจะเปลี่ยนน้องมาชื่อกาแฟแล้วกัน คือส่วนใหญ่หมาเราจะเป็นชื่อเครื่องดื่มหมดแหละ เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบ drinking มากๆนะคะ อ่ะ เป็นกาแฟกับน้องชาดำนะคะ ถ้ามีสีส้มๆจะให้ชื่อชาไทย ถ้ามีสีขาวจะให้ชื่อนมสดนะคะ ถ้ามีสีชมพูซึ่งมันไม่ค่อยมีหรอก อ่ะ อันนี้น้ำผึ้งนะคะ อันนี้น้ำผึ้งนะ ของเบลล่าซาซ่านะ อ่ะ นี่เห็นไหม เห็นไหมทุกคน มันจะขึ้นแบบนี้นะ เอลแฮป อ่ะ ก็คือมี2เอลเนี่ยปรากฏตัวขึ้นในแมปและต้องการให้เราช่วยเหลือ ก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องไปช่วย แต่ว่า ไฟไม่ค่อยดีนะ กองไฟไม่ค่อยดีวันนี้ก็เลยจะขอตัดไม้ก่อน แล้วก็ สนุกเขาแหละ งานการไม่ทำแล้วนั่น นั่น ดูนั่น เห็นไหมนั่น เห็นไหมนั่น นั่น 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 งานการไม่ทันแล้ว ไม่ทำแล้ว ไม้เมยไม่ตัด ไม่หา ไม่เติมไฟอะไรแล้วนะคะ นาง สนุก นู่น นู่น ไปอยู่นู่น นู่น เห็นไหมนั่น นั่น นั่น เข้าไปเล่นสเก็ตแล้ว นู่น นู่น นะ ฉันก็ทำงานไปเถอะ จริงจังมากนะคะ ทางนี้ก็จริงจังมากนะคะ ทางนู้นก็คือชิลมาก นู่น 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 มาแล้ว นั่น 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 เห็นไหมนั่น นั่น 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 ไม่ทำเลย งานเงินไม่ช่วยกูเลยนะคะ จังหวะนี้ ดูมัน สนุกแหละ สนุกเขาแหละ ปล่อยตูจริงจังอยู่คนเดียวนะคะ ไม้เมยนั่น ชนกูอีก ไม่ช่วยไม่ว่า ดันชนกูอีก ดูมันเถอะ ประมาณนี้นะทุกคน มันก็คือเป็นอะไรที่อัปเดตขึ้นมาแล้วสนุกว่ะ รู้สึกว่ามันน่าสนใจดี ก็เลยกลับเข้ามาเล่นอีกรอบนะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราสามารถเทรนสัตว์จับสัตว์ได้นะคะ มีคลาสอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้น แถมยังมีลูกเล่นในแมปที่เยอะขึ้นอีก เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกดีก็เลยกลับมาอีกรอบนั่นเอง แต่ว่าก็ตั้งใจแล้วแหละว่าปีหน้านี้จะลงคอนเทนต์เกมให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็จะไปหลากหลายเกมที่ไม่ใช่แค่ Roblox อย่างเดียว ยังไงก็ใครที่ชอบสไตล์การเล่นเกมแบบนี้ก็แวะมาติดตามกันเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ